สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วกับรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้อง ทางแฟนเพจและกะยูทูบสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาจัดเมนูแซ่บอีกแล้ว แต่ว่าเปลี่ยนจากต้มเป็นปิ้งเด้ บาดทีนี้พี่น้อง ปิ้งอึ่งซะ กินกับตำบักถั่วใส่บักกอกครับพี่น้อง สุดยอดเลยล่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตเอาข้าวลงจักคำสองคำก่อนนะครับ ตำบักถั่วก็แซ่บแซ่บ ตำบ่ใส่น้ำตาล บ่ใส่ผงชูรส แซ่บเสย เบิ่ง แซ่บ ปิ้งก็มีความแซ่บไปอีกแบบ จะมีความหอมพี่น้อง หอม แซ่บมาก ของแซ่บอยู่กับผู้มักครับ ต้องขออภัยพี่น้องล่วงหน้า ผู้ที่บ่ดื่ม <laughs> ผู้ที่บ่ดื่มว่าซั่นว่า ผู้ที่บ่กิน <laughs> สุดยอด คุยกับตำบักถั่วกันนะ พี่น้องเอ้ย จะแม่นแซ่บ กินยามใดก็ได้ เบิ่งตัวนี้ อื้อหือ เบิ่งแหน่ กินอึ่งยามนี่มันแซ่บ บ่ทันมีแมงเม่า เอาง่ายๆ คือบ่ทันมีแมงเม่า สุกแน่นอน เพราะว่าไข่มันแข็งแล้ว มามาพี่น้องมา มากินข้าวลืมเอาแต่ช้อนผมก็ได้ เฮ็ดจั่งใดน้อ ต้องกินตำบักถั่วเข้าไปก่อนแล้วตามด้วยอึ่งบ่ พี่น้อง มีคอมเมนต์ว่า จัดตำบักหุ่งปิ้งไก่บ้านอีกแน่ คือกินเป็นตาแซ่บคักแท้ เดี๋ยวจัดให้นะครับ ได้กินอีกแน่นอน กับอันหยังเนาะ หม่ำ จะว่าหม่ำนี่เดี๋ยวขอ อยากกินอยู่เด้พี่น้อง อยากกินบักคักเลยล่ะ แต่ว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงควบคุมน้ำหนัก ก็เลยกินหม่ำมันก็ต้องกินข้าวจั่งซี้แหมครับ ก็เลย เดี๋ยว แต่สิจัดคือเก่าล่ะ อยากอยู่ ตำบักถั่วใส่บักกอก ก็เลยเป็นแปลกๆ แน่ สุดยอด กินยากจักหน่อยขออภัยนะครับ ย้านไข่มันเหี่ย บ่แม่นหยังดอก ผมย้านไข่มันเหี่ย <coughs> ไข่ทุกตัวเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ แน่นๆ ทุกตัว กินอีกจักเปียงก่อนนะ พู้นนะ สุดยอด อิ่มครับพี่น้องบัดนี้ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทางแฟนเพจ แล้วก็ยูทูบนะครับ ที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ